มาดูแนวข้อสอบนะคะ เรื่องการถ่ายทอดทางพันธุกรรม ในข้อแรกบอกว่าเป็นการทดลองผสมพันธุ์ถั่วลันเตาเนาะ จริงๆ concept ข้อนี้จะเป็นกฎข้อที่สองของเมนเดลนะคะ ก็คือการ dihybrid cross dihybrid cross เอาสองลักษณะมาผสมกัน เป็นเมล็ดกลมสีเหลืองที่เป็นพันธุ์แท้กับเมล็ดย่นสีเขียวนะคะ เราจะได้ลูกรุ่นแรกก็คือ heterozygous เนาะกลมแล้วก็เหลืองหมด เสร็จปุ๊บเขาบอกว่าให้เอาลูกรุ่นที่หนึ่งมาผสมกันเอง เราจะได้รุ่นที่สองจำนวนสองร้อยต้นเนาะ โดยใบ้ว่าเป็นลูกที่มีกลมเหลืองสีกลมสีเหลือง A ต้น จำนวน A ต้น กลมสีเขียวจำนวน B ต้น ย่นสีเหลืองจำนวน C ต้น แล้วก็ย่นสีเขียวจำนวน D ต้นนะคะ จริงๆแล้วพอเรารู้ฟีโนไทป์อะเราก็จะสามารถรู้ได้ว่าจีโนไทป์คืออะไรถูกปะ อย่างเช่นถ้ากลมเหลืองอะอย่างน้อยมันก็ต้องมี R ใหญ่หนึ่งตัวเนาะ ข้างหลังเป็นอะไรไม่รู้ แต่ว่าสีเหลืองก็ Y ใหญ่อีกหนึ่งตัวถูกปะ ส่วนกลมสีเขียวก็คือ R ใหญ่ หนึ่งตัว แล้วก็ Y เล็ก Y เล็กนะคะ ย่นสีเหลืองก็คือ R เล็ก R เล็ก แล้วก็ Y ใหญ่อีกหนึ่งเนาะ แล้วก็ย่นสีเขียวก็คือ R เล็ก R เล็ก Y เล็ก Y เล็ก เนาะ ตามอัตราส่วนของเมนเดล ถ้าเราจำอัตราส่วนของเมนเดลได้ว่ามันคือ เอ่อ เก้า ต่อ สาม ต่อ สาม ต่อ หนึ่ง จริงๆหนูก็ตอบได้เลย หนูก็ไปดูว่า ทั้งหมดอ่ะ หนูเห็นปะว่า เก้า ต่อ สาม ต่อ สาม ต่อ หนึ่งอ่ะ มันรวมกันได้ สิบหก เนาะ ดังนั้น จีโนไทป์อ่ะ หลังจากที่เรา cross heterozygous ที่มันเป็น dihybrid cross เข้าด้วยกัน เราจะได้ทั้งหมด สิบหก จีโนไทป์ หนูก็ไปหา เก้า ใน สิบหก เก้า ใน สิบหก ของทั้งหมด สองร้อย ต้น เนาะ แล้วก็ไปเช็ค choice ได้เลยว่า A อ่ะมันเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้ตามระดับเลยนะ เก้า ต่อ สาม ต่อ สาม ต่อ หนึ่ง เนาะ A B C D แล้วก็สามารถเช็ค choice ได้เลย ก็จะตรงกับข้อที่สี่ คือมันจะใกล้เคียงข้อที่สี่มากที่สุด นะคะ แต่สมมุติว่าถ้าเราจำอัตราส่วนของเมนเดลไม่ได้ทำยังไง เราก็นั่งเขียนตารางไปเนาะ อันนี้เดี๋ยวทวน เรื่อง concept ให้ละกัน คือตารางอันนี้น้องจะเห็นว่าพี่เอาอะเซลล์สืบพันธุ์ของต้นที่หนึ่งมาเขียนด้านบนใช่ปะ ต้นที่สองมาเขียนตามแนวตั้งถูกปะ เนาะ แล้วก็เอามา cross กัน น้องจะเห็นว่ากลมเหลืองก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ถูกปะ แล้วก็เก้าเนาะ กลมเหลืองเก้าเนี่ย มันก็จะตรงกันเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าจริงๆแล้วอะควรถ้าจำได้ดีกว่า เออ ถ้าจำได้มันก็ดีอะเนาะ มันก็จะทำให้เราคิดเลขได้เร็วขึ้นนะคะ โอเค ตอบข้อสี่นะ เก้าต่อสามต่อสามต่อหนึ่งนะคะ ต่อมา ถ้าระดับการข่มของยีนใน multiple allele อันนี้มีเอ่อพิมพ์ผิดนิดหน่อย ให้น้องเอาเท่ากับอันนี้ออกนะคะ เหลือแค่เครื่องหมายมากกว่า ข่มของยีนแบบนี้หมายถึงอะไร เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม อ่ะ ก็คือไม่มีใครข่มใคร ไม่มีใครข่มใครก็คือเด่นเท่าๆกัน แสดงว่า เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ที่เป็น A พิมพ์ใหญ่เนี่ย มันจะแสดงเป็น codominant ถูกปะ ส่วน A เล็กเนี่ยด้อยสุด ถามฟีโนไทป์ทั้งหมดกี่แบบ ถ้าฟีโนไทป์หนูอาจจะต้องเขียนจีโนไทป์ออกมาก่อนเนาะ จีโนไทป์อันนี้พอยังเขียนไว้อยู่เนาะ จีโนไทป์จะได้ทั้งหมดเท่าไหร่ก็คือจริงๆมันจะมีสูตรว่าได้เท่าไหร่ก็คือเรามีอันนี้เป็น multiple allele ใช่ปะ เราต้องการเช็คว่าเฮ้ยเราเขียนจีโนไทป์ครบหรือเปล่า จีโนไทป์ทั้งหมดที่มันไม่ซ้ำกันอ่ะ มันจะเท่ากับ n ส่วนสองคูณ n บวกหนึ่ง เพื่อที่เราจะเช็คว่าเราเขียนครบหรือเปล่า โดย n อันเนี้ยมันก็คือรูปแบบของ allele ทั้งหมด ในที่นี้มันมีสี่ถูกปะ หนูก็แทนไปสี่ส่วนสองกับสี่บวกหนึ่งเนาะ อันนี้เป็นห้า อันนี้ตัดสอง สอง แสดงว่าจีโนไทป์ที่หนูเขียนครบเลยต้องมีสิบแบบ โอเคปะ เราก็เขียนไปอะ แบบที่หนึ่ง เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ใช่ปะ เอ หนึ่ง จับกับ เอ สอง เอ หนึ่ง จับกับ เอ สาม เอ หนึ่ง จับกับ A เล็ก ต่อมา เอ สอง จับกับ เอ สอง เอ สอง จับกับ เอ สาม เอ สาม จับกับ A เล็ก ถูกปะ สุดท้าย อ๋อยัง เอ สาม เอ สาม เอ สาม นี่เขียนผิด อันนี้ เอ สอง นะ เอ สอง จับกับ A เล็ก อันนี้ เอ สาม จับกับ A เล็ก แล้วก็สุดท้ายคือ A เล็ก A เล็ก ถูกปะ แสดงว่าเวลาเราแปลมาเป็นฟีโนไทป์หนูตอบสิบไม่ได้ถูกปะ ถ้ามันข่มกัน อย่างเช่น ถ้า เอ หนึ่ง เจอ เอ หนึ่ง อันนี้ก็คือจะแสดงออกเป็น เอ หนึ่ง ทันปะ เอ หนึ่ง เจอ A เล็ก ก็จะแสดงออกเป็น เอ หนึ่ง เนาะ อันนี้เรานับแบบแบบเดียวกันว่าเป็นหนึ่ง หนึ่งแบบ แต่ถ้า เอ หนึ่ง เจอ เอ สอง ด้วยความที่มันเป็น codominant น่ะ มันก็จะเด่นเท่าๆกัน ก็จะโชว์มาทั้งสองแบบ แบบ เอ หนึ่ง และ เอ สอง อันนี้ก็จะเป็น เอ หนึ่ง กับ เอ สาม โอเคปะ อ่ะ ต่อ เอ สอง เอ สอง ก็จะเป็น เอ สอง ใช่ปะ เอ สอง A เล็ก ก็จะเป็น เอ สอง เรานับเป็นหนึ่งแบบเนาะ เอ สอง เอ สาม อันนี้ก็จะอีกหนึ่งแบบ เอ สาม กับ เอ สาม A เล็ก ก็จะเป็นแบบเดียวกันถูกปะ ฟีโนไทป์เนาะ อันนี้ A เล็ก ดังนั้นเรามานับนะ อันนี้หนึ่งแบบถูกปะ อันนี้สองแบบ อันนี้สามแบบ สี่ ห้า หก เจ็ด ก็จะตอบข้อสี่ โอเคนะ ถั่วลันเตาเรียบใช่ปะ แต่ปรากฏได้ลูกที่มันย่นออกมา แสดงว่ามันไม่ใช่เรียบแท้เนาะ ไม่ใช่เรียบแท้แบบนี้ ก็คือเป็น heterozygous นะคะ ถึงจะได้ R เล็ก R เล็กออกมา ถามว่าจะได้เรียบแบบ homo เท่าไหร่ ก็คือถามว่า R ใหญ่ R ใหญ่เท่ากับเท่าไหร่เนาะ R ใหญ่ R เล็ก cross กับ R ใหญ่ R เล็ก อันนี้จำได้แล้ว มันจะได้ R ใหญ่ R ใหญ่ หนึ่งในสี่ถูกปะ สองส่วนสี่ R ใหญ่ R เล็ก แล้วก็หนึ่งในสี่ R เล็ก R เล็ก ถูกปะ เสร็จปุ๊บเราก็จะหา หนึ่งในสี่ของ หนึ่งพันยี่สิบสี่ เนาะ อันนี้พูดในคาบแล้ว สองร้อยห้าสิบหก แล้วก็ตอบเลย อันนี้ก็จะเป็น จริงๆ อันนี้ใช้แนวกฎข้อหนึ่ง กฎข้อหนึ่งเป็นเดียวนะ นึกออกปะ แยกกันอย่างอิสระหนึ่งลักษณะเนาะ monohybrid cross อ่ะ ข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้า อันนี้พี่บอกว่าพี่ขอติดเฉลยละเอียดไว้ ถูกไหม คือลูกชายหนึ่ง ลูกสาวสองคนน่ะ ถามว่าจะมีกี่เปอร์เซ็นต์ที่จะได้ pattern นี้ เอ่อ มันจะมีวิธีที่แบบไม่ต้องเขียนแผนภาพต้นไม้ก็ได้ ก็คือใช้สูตรทวินาม แต่พี่มองว่ามันไม่ต้องขนาดนั้นอะ คือมันไม่ต้องไปแบบจำสูตรเพิ่มมาเพื่อที่จะใช้ข้อนี้ข้อเดียวอะนึกออกปะ เราใช้วิธีบ้านๆเลยก็ได้น้องแบบบุตรชายสองบุตรสาวหนึ่ง ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าอัตราเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ชายหรือหญิงอะ มันก็คือห้าสิบห้าสิบเนาะ คล้ายๆกับท้ายบทข้อหนึ่งลองไปดูนะ ฝึกโจทย์ซ้ำนะคะ สมมุติว่าลูกคนแรกของอ๋อครอบครัวนี้เป็นชาย ถูกปะ เพราะฉะนั้นคนที่สองก็อาจจะเป็นชายหรือหญิงก็ได้ ในอย่างละหนึ่งส่วนสอง นึกออกปะ ห้าสิบห้าสิบ ส่วนคนที่สามก็อาจจะเป็นชายหรือหญิงก็ได้เนาะ อันนี้เหมือนกัน หนูก็เขียนไปเลย จะเป็นชายหรือหญิงก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นกรณีที่หนึ่ง กรณีหนึ่งคือคนแรกเป็นชาย อ่ะ เดี๋ยวพี่ขอก๊อปอีกกรณีหนึ่งเลยได้ปะ กรณีที่สองคือ ถ้าคนแรกเป็นผู้หญิง ถูกปะ คนแรกเป็นผู้หญิง คนที่สองจะเป็นชายหรือหญิงก็ได้ คนที่สามจะเป็นชายหรือหญิงก็ได้ แต่ถ้าคนที่สองเป็นผู้หญิง คนที่สามจะเป็นชายหรือหญิงก็ได้เนี่ย ก็คือเขียนเหมือนเดิมเนาะ เราใช้ความเข้าใจได้เลย ไม่ต้องเข้าสู่ทวินามก็ได้ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้น แต่ถ้าใครก็จะจำก็ไม่ติดนะ <laughs> ตามสะดวกได้เลยนะคะ อ่ะ แต่พี่มองว่าอันเนี้ยดูเข้าใจง่าย เบสิก เข้าถึง แล้วก็สามารถใช้ได้ในหลายๆโอกาสเนาะ ชายชายชายถูกปะ คือเราต้องหาทั้งหมดก่อน เพราะเขาถามว่าโอกาสที่จะชายหนึ่งหญิงสองมีเท่าไหร่ แล้วเราค่อยไปคิด โอกาสแบบนี้กับทั้งหมดถูกปะเราต้องดูก่อนว่าได้กี่แบบเนาะชาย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 หญิง ถูกปะ อันนี้จะเป็นกี่แบบ หนึ่งส่วนสองอันนี้หนึ่งส่วนสองหนึ่งส่วนสองหนึ่งส่วนสองดังนั้นชายชายชายอ่ะจะมีโอกาสได้ทั้งหมดคือหนึ่งส่วนแปดเอามาคูณกันเพราะว่าอะไรชายสามคนนี้อ่ะเขาไม่ได้บอกว่าเป็นลูกแฝด ยึดตามโจทย์เลยนะแสดงว่ามันเกิดไม่พร้อมกันเหตุการณ์ที่เกิดไม่พร้อมกันแสดงว่าเขาเป็นอิสระต่อกันเอามาคูณกันนะลูกชายชายหญิงก็เหมือนกัน ถูกปะหนึ่งส่วนแปดโอเคเนาะอ่ะพี่เขียนแล้วนะชายหญิงชายหนึ่งในแปดแล้วก็ชายหญิงหญิง ชายหญิงหญิง หนึ่งในแปดอ่ะหนูก็เขียนไปเลยนะหญิงชายชาย หนึ่งส่วนแปด หญิงชายหญิงหนึ่งในแปดแล้วก็หญิงหญิงชายหนึ่งในแปดแล้วก็สุดท้ายหญิงล้วน หนึ่งในแปดแต่เราอะเอาแค่ชายหนึ่งหญิงสองชายหนึ่งหญิงสองจะมีเอ่ออันนี้ แบบที่หนึ่งถูกปะแล้วก็ชายหนึ่งหญิงสองแบบนี้แบบที่สองนะคะแล้วก็อันนี้แบบที่สามมันจะมีแค่สามกรณีในทั้งหมดแปดกรณี อันเนี้ย มันจะต้องเอามา บวกกันมันไม่ได้เป็นอิสระต่อกันแล้วเพราะว่าอะไรถ้ามันเกิดแบบนี้แบบแรกมันก็จะไม่เกิดแบบที่สองและสามเก็ตปะอันนี้เราจะรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นอิสระต่อกันเอามารวมกันเนาะดังนั้น แบบที่มีชายหนึ่งคนกับบุตรสาวสองคนอ่ะก็คือหนึ่งส่วนแปดบวกหนึ่งส่วนแปดบวกหนึ่งส่วนแปดเท่ากับ สามส่วนแปดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์หนูก็คูณร้อยให้มันจบจบ แล้วตอบข้อสามคิดเลขเองเนาะ